สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มามาพี่น้องมา มื้อนี้จะตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ลวกผัก ตำใส่หมึกใส่กุ้งพร้อมพี่น้อง มามามากินข้าวนำกันพี่น้อง มาแซ่บๆ นำสาวอุบลนะคะพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็ปลาทู ปลาทูเค็มเด้นี่พี่น้อง ปลาทูเค็ม ไส้กรอกหมู เอาไว้ข้างล่าง แล้วก็มีส้มผักพร้อม ส้มผักบัว หลากหลายอย่างพี่น้อง กินข้าวนำซะก่อนมันสิแสบท้อง มาข้าวนำก่อนพี่น้อง มันสิแสบท้อง ปลาหมึก ตำบักหุ่ง ตำเองแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย น้ำจะได้จังหลายแท้ ตำบักหุ่งก็ได้ ลวกผักไผ่ หรือว่าผักกระจองอ่ะพี่น้อง ผักไผ่ลวก หรือว่าผักกระจองลวก เดี๋ยวมีปลาแดกตอนใส่เด้ คือแซ่บ ตอนแดงๆ มาสิ ปลาทูเค็ม จ้ำหน่อยๆ จ้ำหน่อยๆ ก็เค็ม ไส้กรอกหมู เค็มอยู่ มันหอมแซ่บ ใส่บักพริกบักหลายมันก็บ่แดง มีข้าวปุ้นพร้อม ส้มผักบัว ส้มอะไรนี่ ผู้ใดบ่มักกินส้มก็สิว่ามันส้มโพด พริกหน่อย ก็สำหรับสาวอุบลมันพอดี ส้มผักมักกินส้มๆ นะ เอาไปกินข้าวมันจะแสบท้อง ก็จะไปกินส้มทีหลัง กินข้าวซะก่อน ไส้กรอกหมู แซ่บพี่น้อง บ่มีวุ้นเส้น มันจะเนื้อหมูล้วนๆ ซื้อมาแต่ตลาด เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะพี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณในการรับชมนะคะเนาะ มักอะไรถืกใจให้แชร์ชาวอุบลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ